สวัสดีค่ะ เปิดประชุมในส่วนของครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะคะ part ของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันประจำวันที่ 13 มกราคม 2560 นะคะ ตัวแรกนะคะเป็นตัว TISCO Financial Group นะคะ หรือหลักทรัพย์ TISCO นะคะ รายงานผลประกอบการในช่วง quarter 4 ของปีที่ผ่านมานะคะ มีกำไรสุทธิ 1.3 พันล้านบาทนะคะ ถือว่าดีกว่าที่ทางฝ่ายคาดไว้นะคะ อันนี้เนื่องมาจากในส่วนของตัวค่าใช้จ่ายแล้วก็การตั้งสำรองที่น้อยกว่าที่ทางฝ่ายประมาณไว้นะคะ โดยกำไรในช่วง quarter 4 เนี่ย เพิ่มขึ้นประมาณ 4% เทียบ year on year นะคะ แม้ว่าในส่วนของตัวรายได้ดอกเบี้ยจะลดลงตามในส่วนของตัวสินเชื่อที่หดลงนะคะ 2.4% เทียบ year on year แต่ว่าตัว TISCO เนี่ยมีความสามารถในการลดค่าใช้จ่ายตัวดอกเบี้ยได้มากกว่านะคะ โดยต่ำลงถึง 14.3% นะคะ เทียบ year on year ทำให้ในส่วนของตัวรายได้ดอกเบี้ยสุทธินะคะ ยังคงเพิ่มสูงขึ้น 3.9% เทียบ year on year นะคะ นอกจากนี้แล้วตัว TISCO นะคะ ยังสามารถรักษาระดับค่าใช้จ่ายให้คงที่อยู่ที่ระดับประมาณ 1.8 พันล้านนะคะ เทียบกับในช่วง quarter 4 ของปี 58 นะคะ ทำให้ในส่วนของตัวระดับต้นทุนต่อรายได้เนี่ยลดลงมาเหลือ 41% นะคะ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้าเนี่ยอยู่ที่ 42% นะคะ ในส่วนของไตรมาส 4 ของปี 59 เนี่ย ตัว TISCO นะคะ จะมีการตั้งสำรองเพิ่มสูงขึ้นก็ตามนะคะ เทียบกับช่วง quarter 3 นะคะ แต่ว่าถ้าดูเทียบ Q on Q แล้วกำไรก็ยังสูงขึ้นถึง 3.6% นะคะ โดยหลักๆก็อย่างที่เรียนไปเนื่องจากว่ามีการตั้งสำรองที่ลดลงนะคะ เป็นสาเหตุสำคัญหลักนะคะสำหรับกำไรสุทธินะคะ ของทั้งปี 59 เนี่ยอยู่ที่ระดับ 5,000 ล้านนะคะ โดยสูงขึ้นถ้าเทียบกับปี 58 ที่อยู่ที่ระดับ 4.3 พันล้านนะคะ โดยในส่วนของปี 58 เนี่ยของตัว TISCO เองได้มีผลกระทบนะคะ จากการตั้งสำรองจำนวนมากนะคะ ซึ่งเป็นผลจากตัว NPL ของตัว SSI นะคะ ในส่วนของปี 59 เนี่ยดีขึ้นเนื่องมาจากในส่วนของตัวการตั้งสำรองที่ลดลงนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยก็ยังลดลงมากด้วยนะคะสำหรับประมาณการของปี 60 นะคะ ทางฝ่ายก็ยังคงไว้ที่เดิมนะคะ อยู่ที่ 6.2 พันล้านนะคะ เพิ่มขึ้น 24.7% เทียบ year on year นะคะ โดยในส่วนของสัดส่วนสำรองต่อ NPL ที่เพิ่มสูงขึ้นมาก น่าจะทำให้ตัว TISCO เนี่ยสามารถลดระดับการตั้งสำรองลงในปี 60 นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวสินเชื่อเนี่ยที่หดตัวมากมาตลอดในปี 59 ก็น่าจะกลับมาเติบโตอีกครั้งนะคะในปี 60 นะคะ ตรงนี้เนี่ยได้ส่วนช่วยอีกส่วนหนึ่งมาจากการซื้อพอร์ตสินเชื่อรายย่อยนะคะ จาก Standard Chartered นะคะ อันนี้ก็น่าจะทำให้ในส่วนของตัว สินเชื่อโดยรวมเนี่ยยังเติบโตนะคะ ทางฝ่ายคาดหมายในส่วนของตัวปันผลนะคะ ของตัว TISCO สำหรับปี 60 ไว้ที่ 3.2 บาทนะคะ ก็ถ้าดูแล้วเป็นคิดเป็น Dividend Yield ประมาณ 5% นะคะ ถ้าก็ถือว่าสูงขึ้นนะคะ เทียบกับคาดหมายของปี 59 นะคะ ที่คาดไว้ว่าน่าจะอยู่ระดับ 2.55 บาท ก็ถือว่า แนวโน้มก็ถือว่ายัง ดูดีอยู่นะคะสำหรับตัวหลักทรัพย์ TISCO นะคะ ทางฝ่ายก็แนะนำทยอยซื้อนะคะ ราคาพื้นฐานอยู่ที่ 66.50 บาท ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัว TPI Polene นะคะ ก็หรือหลักทรัพย์ TPIPL นะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ ก็ถ้าดูในส่วนของปี 59 เองเนี่ยของตัว TPI Polene เนี่ยมีการเปิด สายการผลิตปูนใหม่นะคะทำให้กำลังการผลิตของบริษัทเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 48% นะคะ ในส่วนของก็ตรงนี้เองเนี่ยก็ผลักดันทำให้อุปทานหรือว่าตัว supply ในประเทศเพิ่มขึ้นมาถึง 7% นะคะ เทียบกับ demand ในประเทศของปี 59 ที่มีแนวโน้มน่าจะอ่อนตัวลงนะคะทำให้โดยรวมแล้วภาพอุตสาหกรรมเนี่ย ก็ยังเป็นภาวะมีอุปทานส่วนเกินหรือว่า over supply ในปี 59 นะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยน่าจะผลักดันทำให้ตัว TPI Polene เนี่ยต้องนำ ปริมาณการผลิตบางส่วนนะคะ ส่งออกไปยังต่างประเทศ ซึ่งถ้าดูแล้วปกติ margin ของการส่งออกเนี่ยก็ถือว่าต่ำกว่าการขายในประเทศนะคะ ทำให้ในส่วนของการดำเนินงานของปูนเนี่ยน่าจะ อ่อนตัวลงแล้วก็ฉุด ผลดำเนินงานโดยรวมนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าดูในส่วนของตัว TPI Polene เองเนี่ยเขามีการ มีในส่วนของตัวธุรกิจไฟฟ้าด้วยนะคะ ก็ในปี 59 เนี่ยมีกำลังการผลิตอยู่ที่ 73 เมกะวัตต์นะคะ ก็มองว่าตรงนี้เนี่ย น่าจะช่วยให้ผลขาดทุนโดยรวมเนี่ยยังมีอยู่แต่ยังไม่มากนะคะ สำหรับแนวโน้มของปี 60 เนี่ยก็มองว่าน่าจะดีขึ้นนะคะ โดยหลักๆเนี่ยน่ามาจาก ตัวธุรกิจโรงไฟฟ้านะคะ ซึ่งจะมีกำลังการผลิตเพิ่มเข้ามาอีกประมาณ 90 เมกะวัตต์นะคะ หรือถ้าดูเทียบเป็น percentage แล้วน่าจะเพิ่มขึ้นถึง 123% นะคะ ในขณะที่ตัวธุรกิจปูนเนี่ยก็ยังหวังการเติบโตนะคะ ในส่วนของตัว demand เนี่ยมาจากในส่วนของตัวโครงการของภาครัฐนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ในประเทศเนี่ยมีปัญหาน้ำท่วมในช่วง quarter 1นะคะ ก็มองว่า demand น่าจะฟื้นตัวเข้ามาอย่างเด่นชัดอีกครั้งหนึ่งในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ สำหรับตัว TPI Polene เนี่ยก็โมเมนตัมกำไรเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าในส่วนของตัวธุรกิจไฟฟ้าเนี่ย เข้ามาช่วยนะคะ ในขณะถ้าดูตัวธุรกิจปูนเนี่ย ถือว่ายังมีความกดดันในแง่การบริหารต้นทุน แล้วก็ บริหารในแง่ของตัวค่าใช้จ่ายในการขายอยู่นะคะ ถ้าดูในส่วนของตัวระดับราคาหุ้นเนี่ย ถือว่าค่อนข้างเริ่มมีพรีเมียมถ้าเทียบกับ ตัวราคาพื้นฐานที่ 2.40 บาทแล้วนะคะ ทางฝ่ายก็ปรับลดคำแนะนำลงนะคะ เป็นขายนะคะ ราคาพื้นฐานอยู่ที่ 2.40 บาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัว Market News นะคะของตัวปูนใหญ่นะคะหรือหลักทรัพย์ SCC นะคะ ก็คาดหมายในส่วนของตัวกำไร quarter 4ของปี 59 เนี่ยน่าจะซบเซาลงนะคะ ถ้าดูตัว spread ปิโตรเคมีเนี่ยในช่วง quarter 4ของปี 59 ถือว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากนะคะแต่ว่าของตัวปูนเองเนี่ยมีการปิดซ่อมโรงปิโตรเคมี 45 วันนะคะในช่วง quarter 4ของปีที่ผ่านมาเนี่ย ทำให้ตัวรายได้ตรงนี้ก็จะหายไปนะคะในขณะที่ถ้าดูในส่วนของภาคการก่อสร้างก็ถือว่ายังชะลอตัวตามฤดูกาลนะคะ ก็คาดหมายในส่วนของตัวอุปสงค์ในประเทศเนี่ยน่าจะอ่อนตัวลงนะคะในช่วง quarter 4เอง ส่วนสายการผลิตปูนในเมียนมานะคะก็เพิ่งเริ่มการผลิตนะคะจึงสร้างรายได้ได้ไม่มากนักนะคะ ส่วนธุรกิจกระดาษก็ยังทรงตัวนะคะก็เลยมองโดยรวมนะคะภาพกำไรในช่วง quarter 4น่าจะอ่อนตัวลงเทียบ Q on Q นะคะ กำไรทั้งปีนะคะของปี 59 เนี่ยก็คาดหมายว่าน่าจะเพิ่มขึ้น 17% นะคะ อันนี้หลักๆมาจากในส่วนของตัวธุรกิจปิโตรเคมีนะคะช่วยชดเชยภาวะซบเซาของตัวธุรกิจปูนนะคะ สำหรับในส่วนของปี 60 นะคะคาดหมายว่ากำไรน่าจะยังทรงตัวนะคะเพราะว่า ปิโตรเคมีเนี่ยน่าจะยังทรงตัวนะคะถ้าดูสเปรดปิโตรเคมียัง ปรับขึ้นได้ไม่มากนักนะคะเนื่องจากว่าในส่วนของตัว แนวโน้มราคาน้ำมันดิบเนี่ยน่าจะปรับตัวขยับตัวสูงขึ้นนะคะ ในขณะที่ถ้าดูตัวปูนเนี่ยน่าจะสร้างผลดีในช่วง second half นะคะแต่ในช่วง first half เนี่ยก็มองว่าน่าจะได้รับผลกระทบจากภาวะอุทกภัยในประเทศอยู่นะคะ สำหรับตัวธุรกิจกระดาษนะคะก็มองว่าน่าจะยังทรงตัวนะคะมองว่า ตามการอันนี้ก็ล้อไปกับการส่งออกนะคะซึ่งอาจจะเห็นการฟื้นตัวได้อย่างช้าๆนะคะ ถ้าดูแล้วเอาลุกกำไรเนี่ยอาจจะโตไม่มากนักนะคะแต่ว่ามองว่าในระยะยาวเนี่ยทางฝ่ายก็ยัง ชอบตัวปูนใหญ่อยู่นะคะก็มองว่ามีโอกาส การกลับมาเติบโตอีกครั้งนะคะในปี 61 ถึงปี 62 นะคะเนื่องจากว่าช่วงนั้นเนี่ยธุรกิจ ปูนในประเทศแล้วก็ภูมิภาคเนี่ยน่าจะกลับมาเติบโตได้ดีนะคะจากโครงการของภาครัฐในประเทศนะคะแล้วก็การเติบโตต่อเนื่องในภูมิภาคนะคะทางฝ่ายก็คงคำแนะนำซื้อนะคะ ในหลักทรัพย์ SCC นะคะราคาพื้นฐานอยู่ที่5 บาท 90 590 บาทค่ะ ก็ขอปิดประชุมในส่วนของพื้นฐานประจำวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ